เสร็จ
อ่า
3 เดือนนะคะ 3 เดือนเองที่เปิดร้าน
ครับ ครับ
ก็มีผู้บริหารระดับสูงท่านหนึ่งมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
โอ้โห
โชคดีเป็นของศรีวรรณจริง ๆ เลยดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ
ครับ ครับ
ว่าเขามาด้วยวัตถุประสงค์อะไร
โอเค
เขาก็มาทานก๋วยเตี๋ยวพออร่อยเสร็จเขาก็
อืม
คุย พี่ครับพี่สนใจที่จะไปเปิดในห้างไหมครับ เราก็ เราไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเพราะเราก็เพิ่งเปิดร้าน
อืมอืม
ห้างอะไรล่ะคะเขาก็บอกห้างเทอร์มินอล21
โอ้ย
วันนั้นยังไม่โอยนะคะ
เหรอโอเค
ดิฉันยังเอ้าเหรอเขาก็ present นะคะ
โอเค
เอาภาพตึกมาให้ดูหูตึกสวยมากเลย ทุกอย่างดีหมดเลย เขาก็พยายาม
motivate เออ
motivate จะเรียกจูงใจ
อ่าจูงใจ
พี่ครับห้างของผมมันจะเปิดอีก 8 เดือนข้างหน้า
บ้า
ห้างของเราจะสวยขนาดนี้เป็นอย่างนี้ food court เราจะเป็นแบบนี้จะสวยที่สุดเลยเราเอาสไตล์มาจากอเมริกา คือ motivate ดิฉันอยู่ครึ่งชั่วโมง
ครับ
ดิฉันไม่ได้หยิ่งนะคะแต่ความที่ไม่รู้เรื่อง
ครับ เออ
อ๋อเหรอมันเป็นอย่างนั้นเหรอ ประเด็นที่ถามเขาก่อนเลยนะ
เออเออเออ
เสียตังค์ป่ะ
เออเนี่ยมันตรงนี้แหละยังไงพี่ยังไงพี่แล้วเขาตอบบอกว่ายังไง
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เขาบอกฟรีครับพี่ โอ้แม่เจ้า เจ้า เจ้า เจ้า
โอเค
โอ้ยนึกออกไหมคะ
เฮ้ย มีของฟรีบนโลกนี้เหรอครับเดี๋ยวก่อน
ถูกค่ะ นี่ค่ะดิฉันถึงบอกว่า ถูกหวยไหมคุณ
ถูกหวยมาก
ถูกหวยมากเลย
เพราะผมเชื่อว่าตอนนั้นเขาคงต้องหาเขาเรียกว่าคนขายนะร้านร้านอร่อยอร่อยเข้าไปอยู่
ร้านอร่อย เขาจะเลือกเลยดิฉันมารู้ในภายหลังนะคะคือกระบวนการคัดเลือกเขาจะเลือกร้านอร่อย
ครับ
เพราะใน Terminal 21 ณ ปัจจุบันน่ะมันมีร้านอยู่แค่ 25 ร้านเท่านั้น
ฮะเหรอ
25 ร้านเท่านั้นตัวส่วนที่เป็น food court นะ
โอเคครับผม
นึกออกไหมคะดิฉันเป็นหนึ่งใน
ออกของพี่
25 ที่ถูกเลือกตั้งแต่เปิด
ว้า
ห้าง
ว
น่ายินดีไหมคะ
สุดยอดครับตบมือให้เลยนะครับนะ
โห ดีใจมาก
คนดีนะฮะก็ต้องได้
นะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะนะคะ
นะครับแจ็คพอตแตกนะครับแล้วจากนั้นเป็นยังไงฮะที่ร้านนั้นเป็นยังไง
ใช่ค่ะ จากนั้นดิฉันก็บริหารร้าน
ครับ
ก็ดีมาเรื่อยๆนะคะ
อืมอืม
จนมาเจอวิกฤตอีก
เอาอีกแล้วอะไรวะอะไรวะอุ๊ยอีกแล้ว
ทำไมมันมาตลอดแบบนี้ไม่ทราบดิฉันคงทำกรรมไว้
เออเออ มามามามันมาอะไรมา
น้ำท่วม
อ๋อ
จำน้ำท่วมใหญ่ได้ไหมคะ
54ป่ะพี่54ป่ะ
จ้ะ
โอ้ย
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นับหนึ่งไม่ถึงห้าเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวที่นี่เสิร์ฟไวค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
ดูหน้าตา โอ
เดี๋ยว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 ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยแหลมแหลมแหลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อน
แหลมแหลมแหลม
คุณพระช่วยโอ
คุณพระช่วยขออนุญาตช่วยนะคะฉันก็ชอบนำเสนอเนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวหน้าตาดี
้ โอเคโอเคโอเค
โอ้ยหน้าตาด
ครับ โอเคหี น้าตาดีนะครับ
ดูควันดูความร้อนนะคะ
โอเค
โอ้โห
นะฮะ
ร้อนๆเลยน่าทานนะคะ
น่าทานมากๆขอดูขอดูขอดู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 โอ้ยเดี๋ยวผม
แวะมาแวะมาแวะมา โอ้โห โอ้ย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 
ไงไง
หมุนวันนี้ให้ดูไข่ให้ดูไข่ให้ดูไข่
ให้ดูไข่นะขออีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามเอาเทลงมา
เอามาเอามาเดี๋ยวขอดูอีกรอบนึง ก่อนไอ้
ดูไข่โอเคสุดยอดสุดยอดนะครับขออนุญาตนะครับก็ในเมื่อมันมาแล้วเนี่ย
ไข่โอ้ยสวยมาก ค่ะ ค่ะ ทานไปเลยค่ะ ดิฉันจะคุยเอง
มันจะมานิ่งๆไม่ได้นะครับ
<laughs> ไม่ได้
นี้เอาล่ะครับพี่เอาล่ะเราก็จะมาถึงการกินนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ
อ่ะพี่ครับ
ช่วงชิม
ช่วงชิมนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเราต่างกับคนอื่นตรงไหน
ใช่อันนี้เป็นเส้นเล็ก
ดูเส้นนะคะดูลักษณะเส้นจะนุ่ม
นุ่มนะฮะ
เวลาสัมผัสด้วยตะเกียบเห็นไหมคะ
อืม
เส้นเราจะมีความยืดหยุ่นสูงเห็นไหมคะดูความร้อน
มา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 โอเคพี่
<laughs> ชิมน้ำก่อนค่ะชิมน้ำก่อน
ขออนุญาตขออนุญาตอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกตกตกเว้ยโอเค
ค่ะ อื
แม่เว้ย
มเป็นไงเป็นไงเป็นไงแม่เว้ยแม่เว้ย
<laughs> แม่เว้ย
เห็นไหมคะ
เออพี่
โอเคไหม
ถ้าจริงๆคนเรามันทำอาหารได้อร่อยขนาดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องใส่ผงชูรสเลยนี่
ถูกค่ะ
แล้วทำไมไปใส่ทำไมวะ
ใส่ หัวใจ
ไม่เข้าใจเออจริงๆคือผม
ทุกอย่างทำด้วยหัวใจค่ะผงชูรสไม่ต้องเนาะ
คือผมเป็นนัก motivate ผมจะรู้เรื่อง vibration หมายถึงว่าการสั่นสะเทือนของคนที่เขาเรียกว่าตั้งใจทำอะไรอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สมมุติเนี่ยเราตั้งใจทำอาหารเนี่ย
ค่ะ
คือเขาเรียกว่า vibration เนี่ยมันจะไปกระแทกกับน้ำซุป
ใช่
แล้วมันจะเข้าไปในเนื้อในอะไรได้
ใช่
ดีได้แบบโอ้โหถึงเนื้อถึง
ดีมากใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขิงแบบนี้
ถูกค่ะ
โอเคพี่อ่ะพี่เล่าแฟรนไชส์พี่ต่อว่าแฟรนไชส์พี่มีความเป็นมายังไงต่อครับ
อร่อย ต่อเลยค่ะ โดดเด่นโดดเด่นโดดเด่น
<laughs> โดดเด่นโอเค
<laughs> หลังจากไป Terminal 21 นะคะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอ้ดีมากเลยนะคะก็ตลาดแตกก็มีชื่อเสียงพอสมควรทีละดังดังคนเข้าแถวคานกัน
อืมครับพี่ ครับผม
แล้วเรามาช่วงดราม่าอีกแล้ว
อีกแล้วเออ
โอ้น้ำท่วมไงตัวเอง
ยังไงกัน เมื่อกี้บอกว่าน้ำท่วมโอเคครับเชิญ
ใช่ไหมน้ำท่วมน้ำท่วมดิฉันไปเกี่ยวอะไรกับน้ำท่วมเกี่ยวสิคะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยข่าวลือสะพัดมากว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพ
อืม
ร้านดิฉันนะคะ 90%ค่ะแรงงาน international ค่ะ
yeah <laughs> โอเคเข้าใจ
<laughs> เมียนมาค่ะ
โอเคแล้วยังไงพี่คนเขากลัวน้ำเหรอ
<laughs> เมียนมาจะแรงที่สุด ก็หมอดูชื่อดังคุณพระชื่อดังที่พม่านะคะฟันธงมาแล้วค่ะน้ำจะท่วมกรุงเทพค่ะ
โอเค
ลูกหลานจะตายหมดค่ะทุกคนโทรศัพท์เรียกตามลูกหลานกลับบ้านกลับเมืองกันหมดค่ะ
อ๋อ
ดิฉันก็ไม่พ้นนะคะวิกฤตนั้น
เป็นไงฮะ
ลูกน้องกลับหมดค่ะ
โอ้
แล้วดิฉันเปิดร้านที่ Terminal 21
ใช่
แล้วใครจะขายคะ
ดิฉันนะสิคะ <laughs> โอ้ดิฉันเป็นลูกเองเลยเหรอคะเดี๋ยวนะ
นั่นไงคะ <laughs> ชีวิต <laughs> ดิฉันนะสรรสรรพกำลังมาหมดเข้าเวรเลยค่ะทั้งตัวดิฉันเองพี่ชายดิฉันเองสามีดิฉันเอง
ครับ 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 โอ้โหเกณฑ์ไปหมดบ้านเลยนะว่างั้นเถอะ
โชคดีนะคะว่าช่วงนั้นเขามีวันหยุดเยอะเนื่องจากน้ำมันท่วมสามีดิฉันทำงานประจำอยู่พอดีเขาวันหยุดก็เลยต้องมายืนฉกก๋วยเตี๋ยวอยู่เทอร์มินอล <laughs> ชีวิตดิฉัน <laughs>
ว่าเลย
รับเวรในการทำ วัตถุดิบส่งเทอร์มินอลนึกออกไหมคะ
โอเคครับผม
คือมันเป็นเราเรียกว่าอะไรเดียทุกขลาภ
ครับ
เราไม่มีลูกน้องแต่ร้านมันขายดีมาก
อ่าแต่ เอาเหรอ
เริ่มเข้าที่เข้าทางปุ๊บฉันก็ไปเข้าโครงการกับเขาอีกนะคะเข้าโครงการเราเรียกว่าการทำคุณภาพแฟรนไชส์
ครับผม อืม
ฉันแข็งแรงเนื่องจากประสบการณ์ดีก็เข้าประกวดกับเขาด้วยก็ปรากฏว่าผ่านได้คุณภาพแฟรนไชส์มาตรฐาน
ครับ ครับผม โอเค
ไม่ธรรมดานะดิฉันเข้าไปเลยแล้วก็ได้เลยประกวด2ปีเลย2ปีฉันก็ได้2ปี
ครับผม
พอประกวดเสร็จ2ปีเริ่มมีชื่อเสียงละกรมก็เริ่มรู้จักแล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มมีนโยบาย
อืมครับ
AEC จะเปิด ถูกไหม AEC จะเปิดปี58จะเปิดแล้วนะจริงๆจะเปิดปี57แล้วเริ่มในปี58ในสมัยนั้นก็จะเปิดเราก็จะเปิดแล้วทำไงอ่ะ
ครับผม นะครับ อืม ครับผม
เขาก็จะบอกเอ้ยพวกเราน่าจะไปขายต่างประเทศนะ
อ๋อ
แม่ศรีวรรณทำแฟรนไชส์เป็นมาตรฐานแล้วน่าไปต่างประเทศ
โอเค
โอ้มาอีกแล้วรางวัลมาอีกแล้ว <laughs> บลาบลาบลา
บลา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 โอ้โหยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอโทษรางวัลเนี่ยรางวัลของผมเลยหมูแดงเดี๋ยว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 
รางวัลมาอีกแล้ว ค่ะ หมูแดง
คุณดูหมูแดง อืม มันนิ่มที่สุด
นะคะ
มันนิ่มที่สุดต้องมากินโอเค
มันนิ่มที่สุดต้องมาแล้วค่ะค่ะ
รางวัลไปต่างประเทศพี่
ไปต่างประเทศเขาก็ยังก็ถูกคัดเลือกให้ไปขยายตลาด
ครับ อืม ครับพี่
ไปสำรวจตลาด
ครับผม
นะคะเพื่อจะดูว่าจะมีลูกค้าในอาเซียนเนี่ยสนใจไหม
โอ
สินค้าเราถ้าอาเซียนเปิดเขาจะกินเราไหมอะไรเงี้ยโอ้โหฉันก็เอายังไงดีวะ
้โอเคโอเคโอเค อ่า
ไปไม่ไปวะภาษาอังกฤษก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
โอเค
เอ๊ะเอาไงดีวะ
yes no okay thank you
ใช่ก็กลัวไม่กลัวแต่ว่าความกล้ามีสูงกว่า
เออมีอยู่แล้วพี่
เพราะดิฉันฝันไว้นะคะว่าดิฉันจะต้องทำให้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเป็นเมนูหนึ่งของโลกให้ได้
ครับพี่ พระเจ้าคิดใหญ่
บลาคิดใหญ่ไหมไม่คิดเล็กนะ
นี่นี่ นี่คือองค์ประกอบของผู้ประกอบการที่สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ทุกคนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Think big ค่ะ Think big only ค่ะนะคะ
โอเค
เราก็ไปเลยเราก็ไปต่อเราก็ไปพม่าครั้งแรก
ครับผม อืม
ฉันก็เตรียมตัวสุดฤทธิ์เลยค่ะเตรียม Presentation เตรียม
อืม อืม
iPad เสร็จ
อืม
ปรากฏว่าฉันนี่เขาเรียกว่าอะไร professional ที่สุดในเวลาที่ไป
อายะ
ฉันพร้อมมาก
อ่ะ
ชุดเตรียมอย่างดี
ชุดราตรียาว <laughs> โอ
จำได้เลยว่า no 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 ใส่ชุดไทย
เคไม่ใช่ โอเค
ใส่ชุดที่ออกแบบโดยนักศึกษามศิลปากรพูดภาษาอังกฤษได้บ้างไม่ได้บ้างแต่หน้าสวยและยิ้มดี
อืมครับเออ <laughs> ตรงนั้นแหละมั่นใจตรงนั้นแหละ
มั่นใจมากมั่นใจมากมั่นใจมากสิ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือว่า
<laughs> โอเคครับผม ครับ
ตัวก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแม่ศรีวรรณนะมันถูกออกแบบมาตั้งแต่แรก
อืม
ให้เป็นผงปรุงสำเร็จรูปที่เป็นรสชาติมาตรฐานตั้งแต่แรกแล้วนะคะไม่ได้เพิ่งทำ เพราะทำเพราะมันมีเป้าที่จะไปไกลตั้งแต่แรกไงฮะแต่เราต้องค่อยๆไปแล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทาง
อื ม จริงๆพี่เพราะว่าบางคนให้ไปต้มน้ำกระดูกเองก็
นะคะ นั่นแหละดิฉันแก้ปัญหาตรงนั้นตั้งแต่แรกถูกค่ะนี่ยังถึงบอกว่าดิฉันได้คิดทุกอย่างให้หมดแล้วแต่มันไม่สำเร็จมันอาจจะหลายองค์ประกอบด้วยกันหนึ่งยังไม่ใช่จังหวะของเรา
หายนะ <laughs> โอเค โอเค โอเค
นะคะสองบุญภาวาสนายังไม่ส่งนะคะอันนี้เรื่องจริงๆนะคะความเก่งมีไหมมี
ครับผม มีแต่
ทักษะมีไหมมียังไม่ได้จังหวะ
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา
รถเมล์ยังไม่มายังขึ้นไม่ได้
ถูกค่ะก็เลยต้องอึด
อืม
ฮึดแล้วก็สู้
โอ้โหแม่เว้ย คือดูจาก
เห็นไหมคะ
เสียงพี่เขานะครับจะถ้าเกิดอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ต่อสู้นะครับจะเป็นคนที่ลุย
ค่ะ ใช่ค่ะ ลุยค่ะ
คิดใหญ่
ค่ะ
เบาๆไม่เป็น
ไม่ทำ
อาจจะพูดตรงเล็กน้อย
ถูกค่ะ คนตรงบางคนบอกว่าในที่พูดมีสี่ขาอยู่ไหมเราบอกไม่มีแค่สองขา
<laughs> เออ ไม่มีมีสองขาแต่ตรงเข้าแบบว่าถึงโสดเลยทุกโสดนะครับอย่าให้
ไม่มีสี่ขา เอาตรงๆอย่าไปอ้อมนะคะคุยกันเนี่ยรักเฮ้ยรักนะเฮ้ยบอกเฮ้ยกูรักมึงว่ะ
จริงๆฮะ ใช่ เออเออ
จบแล้วเฮ้ยบอกเอ้ยน่าไม่ตอบว่ารักสักทีหนึ่งอย่างนี้ไม่เอานะคะ
เออ ครับ ครับ ครับโอ้ยอดเยี่ยมครับเอาละฮะตอนนี้ก็
ค่ะ ไปต่อพม่า
ไปต่อพม่า
ก็ไปเปิดพม่าก็ไป
โอเค
matching ขอโทษดิฉันนะคะ ไปครั้งแรกนะคะ
จ้ะ
คนมานั่งคอยฟังจะคุยกับดิฉันนะคะ
อืม
มากที่สุดนะคะแม่เจ้า เราได้มาตรฐานแฟรนไชส์
อืม
เวลาเราคุยเขาจะถามว่า1 ได้อะไร2ได้อะไร3คืนทุนเท่าไหร่4ยังไงเราตอบบน1
โอเค เออนั่นแหละ
2 3 4แบบตอบแบบโชะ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 เขาก็เลยประทับใจ
ครับผม
ดิฉันเป็นคนเดียวนะคะ ที่ไปในคณะครั้งที่3
ครับแล้ว
ไปกัน 25 กิจการ ดิฉันเป็นคนเดียวที่ไม่ได้กลับ แถมได้รับตังค์ทุกคนโบกมือเหมือนนางงามค่ะ โชคดีนะคะพี่ศรีวานได้อยู่ต่อ
น่าอิจฉา
แล้วได้ขายแฟรนไชส์ได้ด้วย
โอ้
น่าภูมิใจไหมดิฉันดังมาก
อยู่ตอนนี้คือทำอะไรฮะ
อยู่สอนเขาเลยไงคะ
โอเค
เก็บตังค์เขาแล้วดิฉันก็พร้อมสอน training เลย
โอเค
ก็ on the job training ที่นั่นเลย
ที่เป็น
เป็นประธานชมรม SME One for All แล้วก็ประธานชมรมนะคะ
โอ้โห
DIP Network จันทบุรี
คืออะไรครับย่อมาจากอะไรครับ
DIP คือกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
อ๋อโอเคครับโอเค
กระทรวงอุตสาหกรรม ตัวเต็มของกระทรวงอุตสาหกรรมก็คือDIP Industry นึกออกไหม Product กระทรวงอุตสาหกรรมตรงนี้ค่ะ
โอเค โอเค แล้ว
ค่ะ
ในสมาคมแฟรนไชส์
ในสมาคมแฟรนไชส์ก็เป็นรองนายก คนที่หนึ่งของสมาคมแฟรนไชส์ license ค่ะ
มีปรึกษาได้นะครับ
ก็ปรึกษาได้นะคะ เรื่องแฟรนไชส์ซื้อใครแล้ว หรือว่ากำลังจะซื้อใคร หรือว่ากำลังคิดจะทำแฟรนไชส์หรือกำลังคิดจะซื้อแฟรนไชส์หรือกำลังคิดจะเลิกแฟรนไชส์
เอ้ยะ
ให้คำปรึกษาได้เพราะ
โอเคโอเค
ก่อนจะซื้อตัดสินใจนานมากเลยนะ อยู่จะเลิกอ่ะ มันต้องหันหน้ามาคุยกันหน่อยไหม
อืมคำว่าจะเลิกคือเลิกกับที่อื่นอุ้ยขอโทษ
ทำความเข้าใจกันหน่อยไหม ใช่ค่ะจะเลิกกันที่อื่นจะเลิกทำแล้วพี่เพราะว่า
เลิกกับที่อื่น เออเออ
ผิดหวังเหลือเกิน มีปัญหาเหลือเกินแฟรนไชส์ที่เป็นแฟรนไชส์ซอร์ไม่ดูแลเลย คุยกับเขาดีๆก่อนไหมหรือเราคุยไม่รู้เรื่องถ้าพี่สามารถช่วยได้
เออ โอเคครับ
ยินดีนะคะ
อ่ะทีนี้ คุยเรื่องตัวสินค้าตัวแฟรนไชส์
ตัวแฟรนไชส์
ของเรา
ค่ะ
นี้ก็คือนอกจากมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วนะครับซึ่งมีหลากหลายรสชาติหลากหลายสูตรถูกไหมฮะอ่ะลองเล่าก่อนมีสูตรอะไรบ้างพี่
ค่ะค่ะ ค่ะ สูตรที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ เราก็จะปรับปรุงสูตรไปเรื่อยๆนะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็จะอยากจะมี
ครับผม
เราไปเห็นไอเดียจากญี่ปุ่น
จ้ะ
ญี่ปุ่นก็จะมีราเมงหน้านู่นนี่นี่นั่นหมดเลยแต่ซุปตัวเดียวกัน
อ่าโอเคครับ
เราซุปของเราอร่อยอร่อยเราก็จะทำหน้านู่นนี่นั่นบ้าง
อืม
แล้วก็ทำเป็นหน้าหมูแดง
อืม
หมูกรอบ ไก่แดง ไก่กรอบ ไก่นุ่ม ไก่ชาววัง ไก่หมัก เพราะไก่มาเล่นได้เยอะ
โอเค
นะคะแล้วก็สูตรทะเล
ครับผม
อย่างเงี้ยนะคะแล้วตัวเส้นเราก็มีเส้นหลากหลายมากตั้งแต่เส้นเล็กที่เป็น original นะคะ
อื
แล้วก็เส้นหมี่เส้นใหญ่บะหมี่แล้วก็วุ้นเส้นสปาเกตตี้อูด้งราเมงเราเอาหมดเลยที่ทุกเส้นศูนย์รวมเส้นคือเรา
ม อ๋อโอเค พี่
ค่ะ
ผมซีเรียสนิด
อุ้ย
นึงเรื่องเส้นพี่
อ๋อเรื่องเส้นเหรอ
เรื่องเส้นเนี่ยเป็นไงบ้างพี่
โอ้เรื่องเส้นนี่เราอยากจะบอกเลยนะเคล็ดลับ
คือ คือบางทีผมกลัวไงว่าเส้นใหญ่เส้นเล็กอะไรเงี้ยมันบางทีมันเนาะแต่มันไม่ปลอดภัยอ่าใช่
จ้ะ จ้ะ มีสารปนเปื้อน จ้ะ
โอเค
ของเรานะคะขออนุ